เมื่อศิลปินระดับตำนานต้องมาสลับเพลงกับศิลปินอีสานอินดี้คุณไทยธนาวุฒิและคุณสารสารสิน
เพลงพี่ไทยคือเพลง
ประเทืองไงครับพี่
แล้วก็พี่สารของบทเพลง
ระเบิดเวลาครับ
ระเบิดเวลาไปวางประเทือง
พบกับเพลงระเบิดเวลาที่จะปะทุความมันไปกับคุณไทยธนาวุฒิ
วายวายวายนี่มันระเบิดนี่หว่า รักรักรักเราคือระเบิดเวลา
คนชื่อไทยอะไรก็ใช่เลย
สมเป็นมืออาชีพจริง
ๆและเพลงประเทืองแบบฉบับหวานๆไปกับคุณสารสารสิน
วาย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  นี่มันไอประเทืองนี่นะ
คุณเอาศิลป์มาสานได้สวยสดงดงามมาก
โอ้คำนี้ดีมากเลย
งั้นพอละพูดไปเดี๋ยวมันไม่ชม
เมื่อเวทีโจ๊กแต่โจ๊กจะกลายเป็นเวทีหมอลำไอดอลเพราะพวกเขาเหล่านี้นำโดยแชมป์หมอลำไอดอลซีซั่นหนึ่งออฟสุรพล
พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา
เขาตื่นเต้นมากครับได้มาเจอคุณครูสลาแม่สุแล้วก็พ่อโน้ตนะครับผมก็คือ
อ่ะแล้ว
อ๋อ พี่หม่ำด้วยครับ
อายปริตาจากอีสานนครศรี
คนใจดำแต่คำว่าแค่บ่เป็นถึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกัน
และบิวจิตรชริยาจากประถมบันเทิงศิลป์
ที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
อย่าลืมมาฮาไปด้วยกันวันอาทิตย์ สามโมงสี่สิบห้า และคืนวันจันทร์ สามทุ่มครึ่งห้ามพลาด